ครับไทม์อยากให้พูดถึงภาพรวมเกมวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ภาพรวมเกมวันนี้ก็โอเคครับผมทำ ตามจ็อบที่โค้ช ได้ให้ไว้ครับ
ครับแล้ว ได้ออกสตาร์ทตัวจริง 2 นัดต่อเนื่องครับไทม์แล้วก็โค้ชก่อนเกมได้มีการแนะนำอะไรไทม์เป็นพิเศษไหมครับ
ก็โค้ชอยากให้ press แดนบนครับ ครับผม
แล้ว1 แอสซิสต์ครับไทม์วันนี้ ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับตัวไทม์เองมากน้อยแค่ไหน
โอ้มากเลยครับพี่เพราะว่า ผมเพิ่งได้รับโอกาสด้วยครับผม แล้วทีนี้พอได้โอกาสปุ๊บพอทำแอสซิสต์ได้มันก็เลยแบบว่ามั่นใจเพิ่มขึ้นความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นครับ
แล้ว 2 เกมที่ผ่านมานี้โดยเฉพาะเกมนี้ครับ ไทม์พอใจผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับอยากเล่นให้ครบ 90 นาทีมากกว่าอยากช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ
ครับแล้ว ยังมีอะไรต้องปรับเพิ่มเติมไหมครับกับแท็กติกของโค้ชอิชิ
ก็ ยังมีอีกเยอะครับพี่แต่ก็ค่อยๆเรียนรู้จากโค้ชจากรุ่นพี่ในทีมด้วยครับ
ครับผมสุดท้ายครับไทม์อยากให้ฝากถึงแฟนๆที่มาเชียร์เราวันนี้หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับเชียร์พวกผมด้วยนะครับผม